นี้เราได้ ของฝากจากรั้วเกษตรในรั้วบ้านนะครับ มีถั่วแปบมะนาว แล้วก็กล้วยไข่ นะครับ แล้วก็มะเขือเทศถั่วแปบนี้เดี๋ยวเอาไปต้มซุปนะครับ
สวัสดีครับมาพบกับช่องเกษตรในรั้วบ้านชาแนลกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้จะพาทุกท่านเข้าไปชมสวนหลังบ้านของเกษตรในรั้วบ้านนะครับ มาเก็บผักด้วยกันครับวันนี้ครับมาเลยครับ
แบบนี้ขึ้นได้ตลอดเวลานะเก็บกินได้ทั้งปีเลย ดูดอกมันดิ
แป๊บเดียวแป๊บเดียว
แต่ว่าเราต้องฉีดป้องกันแมลงไว้ให้เขาหน่อยนี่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 แมลงตัวเหม็นๆนี่
ขึ้นอีกแล้ว ไปเอาตะกร้ามาให้ใส่ดิไป
เห็นไหมเนี่ย
ตะกร้าแม่หน่องมาหน่อยดิ
นี่นี่แมลงเนี่ย เนี่ย แมลงอะไรเนี่ย อ่ะเก็บนี่ตะกร้า อ่ะใส่ไปสิ โอ้โห แจ๋วเลย
มามามาเก็บถั่วแปบด้วยกัน
มะละกอต้นนี้เตี้ยแน่นอนนะนี่ ดูดิกำลังออกลูก
อีกไหมเนี่ย
แต่ว่าก็ต้องดูว่า
ซุปได้ถ้วย
จะติดไหม กล้วยมันน่ารักดี <laughs> นิดเดียวเองโอเค เก็บมันต่อ
โอ้ย
นู่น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 
นี่นี่นี่พวงเลย
โอเค
แล้วส่งไปให้พี่อื่นกินนะ ส่งเชอรี่วันรุ่งขึ้นก็ได้จะเหี่ยวไหมเนี่ย
อ่า
โอ้ยโอ้ยล่วงแล้วล่วงแล้วล่วงแล้ว
ข้างบนด้วย เอาลูกเล็กมันเอาไว้ด้วยนะอย่าไปเอาพัง
เก็บเลยเดี๋ยวมันก็ขึ้นใหม่แป๊บเดียว
ไม่ลูกเล็กอ่ะ
เก็บใหม่เออใครเอาลูกแก่ไปไว้ขายหน่อยดิ
เดี๋ยวมาลุ้นมะละกอต้นนี้กันนะครับว่าลูกที่เขาออกมาจะติดไหมนะครับ เท่าที่ดูนี้ก็มีลูกหนึ่งที่มีแววที่จะติดนะครับ
อู้ดูพวงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ตัวแบบนี้เป็นพระเอกในสวนเลยนะครับ ออกลูกออกฝักให้เราได้เก็บ ไปต้มไปซุปตลอดนะครับ
ก็ถือว่าคุ้มมากนะครับที่ปลูกถั่วแปบต้นนี้นะครับ ตั้งแต่ปลูกมานี้ก็เก็บกินอย่างเดียวครับ เป็นระยะระยะนะครับ รวมทั้งรั้วรอบนอกของเราก็จะมีมะเขือเทศนะครับ ที่ปลูกไว้แล้วก็ กินไม่ทันครับมะเขือเทศทำส้มตำทุกวันครับ ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมในครอบครัวอย่างหนึ่งนะครับ ว่างๆแล้วก็เข้าสวนหลังบ้านกันมาเก็บ้
โอ จะได้
พืชผักของเราที่ปลูกไว้นะครับ อันไหนที่ เมนูไหนที่สอดคล้องกับ ที่เรามีผักอยู่เราก็จะจัดนะครับ แล้วก็ทำกันโดยเฉพาะวันหยุดนะครับ เป็นกิจกรรมที่
ดูฟัก
ครอบครัวมีความสุขครับ
ดูไทยฟักหนึ่ง
มีสวนเล็กๆอยู่หลังบ้านนะครับเห็นไหมครับ ปลูกไว้ขึ้นเองก็มีครับ
โอ้เจ๋ว
พร้อมยัง
เออเออ อืมระวังยางนะโอเค
ไม่ไม่ยังไม่ไปใส่ตะกร้าก่อนใส่ถาดก่อน ไปใส่ข้างใน
โอเค ดูสิ มีอะไรบ้าง โอเควันนี้ใช้ได้วันนี้เราได้ ของฝากจากรั้วเกษตรในรั้วบ้านนะครับมีถั่วแปบมะนาว แล้วก็กล้วยกล้วยไข่ นะครับแล้วก็มะเขือเทศถั่วแปบนี้เดี๋ยวเอาไปต้มซุปนะครับ โอเคครับวันนี้ โชว์หน่อย โป้งหน่อยโป้งหน่อย แจ๋ว
ติดตามกดกระดิ่งเพื่อเรารับชมคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับ